หยุดความกังวลใช้ชีวิตให้มีความสุข เราทุกคนต่างก็เคยเผชิญกับความรู้สึกกังวลมากมายในชีวิต ทุกวันเต็มไปด้วยความคิดที่ไม่หยุดหย่อน บางครั้งเรากังวลเกี่ยวกับอนาคตว่าจะเป็นอย่างไร บางครั้งก็กลัวว่าจะไม่ทันทำในสิ่งต่างๆที่ต้องการทำ หรือแม้กระทั่งกังวลเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำหลายคนอาจรู้สึกเหมือนชีวิตถูกความกังวลบีบคั้นจนแทบจะหายใจไม่ออก แต่คิดถึงเรื่องที่ต้องทำหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก็ทำให้หัวใจเต้นรัว ใจคอไม่สงบ และแทบจะไม่มีความสุขในปัจจุบัน ลองสังเกตตัวเองดูสิคะ เมื่อเราเดินไปข้างหน้า แต่ยังคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต หรือคิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต เรามักจะรู้สึกเหนื่อยล้าและวิตกกังวลไปหมด แต่ถามตัวเองดูสิคะว่า เราสามารถควบคุมสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นได้จริงหรือ ในขณะที่ชีวิตของเราควรจะเต็มไปด้วยการเดินไปข้างหน้าในปัจจุบัน ทำไมเราจึงมัวแต่ห่วงเรื่องราวที่ยังมาไม่ถึง พระพุทธศาสนาสอนให้เราเข้าใจว่าความกังวลคือสิ่งที่ทำให้เราก้าวออกจากปัจจุบัน มันทำให้เราหลงไปในความคิดที่ไม่เกิดผลในที่สุด แท้จริงแล้ว ความสุขในชีวิตไม่ได้มาจากการที่เราควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มาจากการปล่อยวางและอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ พระพุทธองค์เคยตรัสว่า อย่ามัวแต่คิดถึงอดีตและอนาคต ให้ตั้งใจอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะในขณะที่เรามัวแต่กังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เราก็จะพลาดในโอกาสในการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขในตอนนี้ ลองจินตนาการว่า หากเราสามารถปล่อยวางจากความกังวลเหล่านั้นได้ เราจะรู้สึกอย่างไร จิตใจของเราจะสงบลงอย่างไร เราจะสามารถมองเห็นโอกาสและความสุขที่อยู่ตรงหน้ามากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน วันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบและแนวทางที่จะหยุดความกังวลและใช้ชีวิตให้มีความสุข ตามหลักธรรมที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ เพื่อให้เราเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราควบคุมหรือคิดไปล่วงหน้า แต่การอยู่กับปัจจุบันและการปล่อยวางจะช่วยให้เราก้าวข้ามความกังวลและค้นพบความสุขในทุกขณะของชีวิต เมื่อเราเริ่มฝึกปล่อยวางจากความกังวลแล้ว การใช้ชีวิตในแต่ละวันจะเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ ที่สำคัญคือมันจะช่วยให้เรามีความสามารถในการเผชิญกับทุกสถานการณ์ได้ดีขึ้น โดยไม่ปล่อยให้ความคิดและความวิตกกังวลเข้ามาครอบงำจิตใจของเราได้อีกต่อไป มาร่วมกันเรียนรู้วิธีการนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อแรก ปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ในชีวิตเรามักพบว่าความกังวลมักจะเกิดขึ้นจากความพยายามที่จะควบคุมสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เช่น การกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดจากการกระทำของคนอื่น การกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต หรือการกังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่เราไม่สามารถแน่ใจได้ว่าจะเป็นอย่างไร ทุกครั้งที่เราเอาใจไปผูกกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา จิตใจของเราก็จะเริ่มตึงเครียดและเต็มไปด้วยความวิตกกังวลที่ไม่มีวันสิ้นสุด พระพุทธศาสนาสอนให้เราตระหนักถึงธรรมชาติของการยึดติด ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เรากังวล เมื่อเราพยายามยึดติดกับผลลัพธ์บางอย่าง หรือพยายามควบคุมสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ มันจะทำให้เราไม่ได้รับความสุขจากสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และจิตของเราก็จะไม่สงบ ลองนึกดูว่า เมื่อเราพยายามควบคุมสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เช่น ความคิดของคนอื่น หรือเหตุการณ์ในอนาคต เราจะรู้สึกเหมือนยกก้อนหินก้อนใหญ่ขึ้นบนบ่า แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งที่เราควบคุมได้ คือวิธีการตอบสนองและการทำสิ่งต่างๆในปัจจุบันให้ดีที่สุด การปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ทำให้เราไม่ต้องพยายามแบกรับสิ่งเหล่านั้น และทำให้จิตใจของเรานั้นสงบลงมากขึ้น มีเรื่องเล่าของชายหนุ่มคนหนึ่งที่กังวลเกี่ยวกับการสอบเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย เขาคิดว่าจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คะแนนที่ดีที่สุด วันๆเขาทบทวนบทเรียนอย่างหนัก และคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เขาคิดว่ายังไม่สมบูรณ์ดี เมื่อเขาท้อใจและเริ่มรู้สึกว่าเขาเครียดจนเกินไปหรือเปล่า เขาจึงไปปรึกษาพระอาจารย์ท่านหนึ่ง พระอาจารย์สังเกตเห็นว่าท่าทางของเขาเครียด จึงกล่าวว่า ลูกอย่ากังวลมากเกินไป จงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ส่วนที่เหลือให้เป็นไปตามวิบากกรรม ชายหนุ่มได้ยินแล้วรู้สึกถึงความหมายของคำพูดเหล่านั้น เขาเริ่มเข้าใจว่าเขาควบคุมผลลัพธ์จากการสอบไม่ได้ สิ่งที่เขาควบคุมได้เพียงอย่างเดียวก็คือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทุกวัน เมื่อเขายอมรับความจริงที่ว่าไม่มีใครสามารถควบคุมอนาคตได้ ความกังวลของเขาก็ค่อยๆเบาลง จิตใจของเขากลับมามีสมาธิ และเขาก็สามารถทำข้อสอบได้อย่างเต็มที่ในวันนั้น การปล่อยวางจากสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ คือการยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต เราจะไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป และเราจะรู้สึกสงบใจมากขึ้น เมื่อเรามุ่งเน้นไปที่การทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้อย่างเต็มที่ และปล่อยให้สิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เป็นไปตามวิบากกรรม ชีวิตเราจะเบาขึ้นมาก เมื่อเราเข้าใจว่าต้องแบกรับทุกอย่างไว้บนบ่า เราไม่สามารถคาดการณ์อนาคตได้เสมอไป แต่เราสามารถทำวันนี้ให้ดีที่สุด และปล่อยวางจากการคิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ข้อที่ 2 การอยู่กับปัจจุบัน การฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถช่วยให้เราหยุดความกังวลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความกังวลส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการที่เราหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น หรือวิตกไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ พระพุทธศาสนาสอนให้เราเข้าใจในการใช้สติและสมาธิในการฝึกให้มีสมาธิอยู่ในปัจจุบัน เพราะในแต่ละวันนั้นชีวิตของเราเต็มไปด้วยความวุ่นวายและการคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหรือยังจะเกิดขึ้น จนทำให้เราลืมที่จะมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ มีเรื่องเล่าที่สอนใจเราเกี่ยวกับการอยู่กับปัจจุบันขณะได้ดี เรื่องหนึ่งเป็นนิทานของหมู3ตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนคงได้ยินมาแล้ว เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับลูกหมู3ตัวที่สร้างบ้านเพื่อป้องกันหมาป่าที่จะมาโจมตี ในระหว่างการสร้างบ้าน หมูตัวที่1เลือกสร้างบ้านจากฟาง โดยคิดว่าฟางเบาและสร้างเร็ว จะไม่มีใครทำลายบ้านของฉันได้แน่ หมูตัวที่2เลือกสร้างบ้านจากไม้ ส่วนหมูตัวที่3เลือกสร้างบ้านจากอิฐอย่างแข็งแรง เมื่อหมาป่ามาถึง หมูตัวแรกที่สร้างบ้านจากฟางไม่สามารถต้านทานแรงของหมาป่าได้ และบ้านของมันถูกทำลายอย่างง่ายดาย หมูตัวที่สองที่สร้างบ้านจากไม้ ก็ไม่สามารถต้านทานได้เช่นกัน ในที่สุด หมูตัวแรกที่หลบหนีจากการทำลายบ้านได้ไปหาหมูตัวที่สามที่สร้างบ้านจากอิฐ ซึ่งบ้านของมันมั่นคงและไม่ถูกทำลายง่ายๆ หมูทั้งสองตัวจึงได้เรียนรู้จากการสร้างบ้านที่แตกต่างกัน แต่ที่สำคัญในเรื่องนี้คือ สิ่งที่หมูตัวแรกได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองก็คือ การที่มันไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ขณะที่สร้างบ้านจากฟางมันคิดแค่ว่าจะไม่มีใครทำลายบ้านของฉันได้ โดยไม่คำนึงถึงความเป็นจริง หรือการเตรียมตัวสำหรับอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เขามัวแต่คิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือคิดไปล่วงหน้ามากเกินไป จนไม่ได้มองดูความสำคัญของการสร้างบ้านที่มั่นคง ซึ่งสามารถป้องกันตัวเองได้ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เมื่อหมูตัวแรกมาถึงบ้านของหมูที่สร้างจากอิฐ มันรู้ว่าการอยู่กับปัจจุบันหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมในทุกสถานการณ์ ไม่ปล่อยให้ความคิดหรือความกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น มาทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด เมื่อเราฝึกอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องเสียเวลาไปคิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือกลับไปหวนคิดถึงอดีตที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีสติ และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น การเรียนรู้จากนิทานเรื่องนี้ ช่วยให้เราเข้าใจว่าความกังวลมักเกิดจากการมองไปไกลเกินไปในอนาคต หรือคิดย้อนกลับไปในอดีต สิ่งที่เราควบคุมได้ตอนนี้ก็คือปัจจุบันเท่านั้น หากเรามีสติและอยู่กับปัจจุบัน เราจะรู้ว่าทุกอย่างที่เราทำในตอนนี้จะส่งผลในอนาคต ดังนั้น การตั้งสติและมีสมาธิอยู่กับขณะนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราหยุดกังวล แต่ยังช่วยให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และไม่ประสบกับความเครียดจากสิ่งที่เกินความควบคุม ลองนึกถึงเวลาที่เรากังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เช่น เรากังวลว่าเราจะทำงานไม่เสร็จทันเวลา หรือกังวลเรื่องการตัดสินใจของคนอื่น หากเราใช้เวลาไปกับการคิดถึงสิ่งเหล่านี้ เราจะพบว่าเรายิ่งเครียดมากขึ้น และไม่สามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่หากเราหยุดคิดถึงอนาคตหรืออดีต และมุ่งมั่นอยู่กับสิ่งที่กำลังทำในขณะนี้ เช่น การทำงานให้ดีที่สุดในทุกๆนาที หรือการใส่ใจในความสุขในขณะนั้น ชีวิตเราจะมีความหมายมากขึ้น การอยู่กับปัจจุบันขณะจึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการหยุดความกังวล และทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีสติ และเต็มไปด้วยความสุขในทุกๆวัน ข้อที่ 3 การฝึกการปล่อยวาง การฝึกฝนการปล่อยวาง ถือเป็นหลักการสำคัญในการหยุดความกังวล และการค้นหาความสุขที่แท้จริง เพราะหลายครั้งที่เราเครียดหรือกังวลนั้น มักเกิดจากการยึดติดกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความทรงจำ หรือแม้กระทั่งผลลัพธ์ที่เราคาดหวัง เรามักจะเอาไปจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ซึ่งทำให้เรารู้สึกหนักใจและเครียดขึ้นเรื่อยๆ การปล่อยวางจะเป็นการฝึกใจให้ปลอดโปร่ง และทำให้เราสามารถรับมือกับทุกข์หรือสุขได้อย่างสงบและมีสติ การปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้งความรับผิดชอบ หรือการไม่แคร์อะไร แต่เป็นการเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่ยั่งยืนตลอดไป การยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป จะทำให้เราเจ็บปวด และเมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงหรือสูญหายไป เราจะรู้สึกทุกข์ใจและไม่สามารถยอมรับความจริงได้ การปล่อยวางคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของมัน และเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงโดยไม่ยึดติด มีเรื่องเล่าที่เป็นบทเรียนเกี่ยวกับการปล่อยวาง ซึ่งเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ที่สอนเราเกี่ยวกับธรรมชาติของทุกข์และความสุข พระพุทธเจ้าทรงสอนพระอรหันต์ว่า ทุกข์และความสุขเกิดขึ้นและดับไปในทุกๆขณะ หากเราไม่ยึดติดกับมัน ไม่ยึดติดกับความทุกข์หรือความสุขที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เราจะพบกับความสงบภายในใจ พระอรหันต์ท่านนี้ได้ไปถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมความทุกข์มันยังคงอยู่ในใจของท่าน พระพุทธเจ้าท่านก็ตอบว่า เพราะเจ้ากำลังยึดติดกับความทุกข์นั้น ทำให้มันมีอำนาจเหนือใจเจ้า หากเจ้าทำใจให้วางทุกสิ่ง ทุกข์นั้นก็จะผ่านไปได้เช่นเดียวกับความสุขที่ไม่ยั่งยืน พระอรหันต์ท่านนั้นเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความทุกข์ไม่ได้ยั่งยืนยาวนานไปตลอด ถ้าเราไม่ยึดติดกับมัน มันก็จะลดลงไปเอง การไม่ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้น และปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นดำเนินไปตามธรรมชาติ จะทำให้จิตใจของเรานั้นสงบและมีความสุขมากขึ้น เมื่อพระอรหันต์ท่านนั้นเริ่มฝึกปล่อยวางความทุกข์ ความรู้สึกหนักหน่วงในใจของเขาก็เริ่มหายไป ท่านกลับมามีความสุขจากภายในมากขึ้น และได้เรียนรู้ว่าการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่สนใจ แต่เป็นการยอมรับและปล่อยให้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ในชีวิตของเราก็เช่นกัน หลายครั้งที่เราเครียดจากการยึดติดกับผลลัพธ์บางอย่าง หรือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต เรามักจะหงุดหงิดหรือตัดสินใจด้วยความเครียด ซึ่งส่งผลให้เราหมดพลังในการใช้ชีวิตไป โดยไม่สามารถเพลิดเพลินกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ การฝึกปล่อยวางคือการฝึกให้เรายึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ และเริ่มยอมรับว่าทุกอย่างในชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่จะคงอยู่เป็นนิรันดร์ ลองนึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดในชีวิต เช่น การที่คุณพยายามควบคุมผลลัพธ์ในงาน หรือการที่คุณกังวลกับการทำทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเรายึดติดกับความคาดหวังเหล่านั้นมากเกินไป จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและเครียด เพราะเราจะไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ทั้งหมด การปล่อยวางจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการเผชิญหน้ากับความกังวลและความเครียดที่เกิดขึ้นในชีวิต เมื่อเราฝึกปล่อยวาง เราจะเริ่มพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การควบคุมสิ่งต่างๆ แต่เป็นการยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ และให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตในขณะนี้ การฝึกปล่อยวางทำให้เรามีความสุขในทุกๆขณะ โดยไม่ต้องรอให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของเรา เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุและผลตามธรรมชาติของมัน และเราสามารถใช้ชีวิตด้วยความสงบและความสุขจากภายในได้เสมอ การฝึกปล่อยวางจึงเป็นเส้นทางที่ช่วยให้เราหยุดความกังวล และค้นพบความสุขที่แท้จริงในชีวิต ขอให้เราลองฝึกฝนใจของเราให้ปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ แล้วเราจะพบว่าการมีชีวิตที่มีความสุขนั้น สามารถเริ่มต้นได้จากการฝึกใจให้ยอมรับและปล่อยวาง ข้อที่ 4 การให้ความสำคัญกับตัวเองและคนรอบข้าง ในชีวิตประจำวันหลายครั้งที่เราเผชิญกับความกังวลและความเครียด อาจจะเกิดจากการมุ่งมั่นที่จะเปรียบเทียบชีวิตของตนเองกับผู้อื่น เรามักจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเขาทำได้ดีกว่าเรา หรือทำไมเขามีชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบ ความคิดเหล่านี้มักทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอและกังวลกับสิ่งที่เราไม่มี หรือสิ่งที่เรายังไม่สามารถทำได้ การเปรียบเทียบชีวิตของเราไปกับคนอื่น แทบจะไม่เคยนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง แต่กลับนำไปสู่ความไม่พอใจและความเครียดแทน พระพุทธศาสนาสอนให้เราเข้าใจว่า ความสุขแท้จริงแล้วเกิดขึ้นจากการให้ความสำคัญกับตัวเองในแบบที่เราคือเรา และทำดีในแต่ละวันตามแนวทางที่เหมาะสมกับตัวเราเอง การให้ความสำคัญกับตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำทุกอย่างเพื่อแสดงให้คนอื่นเห็นถึงความสำเร็จ แต่เป็นการรู้จักตัวเอง รู้จักพัฒนาและทำสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราและคนรอบข้าง โดยไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้อื่น เรื่องเล่ากระจกและหน้าต่าง ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยตึกสูงและความวุ่นวาย มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อข้าวฟ่าง เธอเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งที่ตั้งใจทำงานและพยายามพัฒนาตนเองอยู่เสมอ แต่ทุกครั้งที่เธอเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย เธอก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังวิ่งไล่ตามคนอื่นไม่ทัน เพื่อนรุ่นเดียวกันบางคนได้ทำงานที่ต่างประเทศ บางคนแต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่น ขณะที่ข้าวฟ่างยังนั่งกินข้าวกล่องเดียวคนเดียวในออฟฟิศ และกลับคอนโดเงียบๆทุกคืน เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราทำพลาดตรงไหน หรือทำไมชีวิตเราถึงไม่มีอะไรน่าภูมิใจเลย วันหนึ่ง ในช่วงพักร้อน ข้าวฟ่างตัดสินใจกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดในต่างจังหวัด ที่นั่นเธอได้พบกับคุณยาย ซึ่งอายุเกือบ 80 ปี แต่ยังแข็งแรงและมีรอยยิ้มที่อบอุ่น ยายพาข้าวฟ่างไปนั่งคุยที่ศาลาหน้าบ้าน ท่ามกลางลมเย็นและกลิ่นดินหลังฝนตก ยายเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟัง และหยิบกระจกเก่าๆที่มีรอยขุ่นมัวขึ้นมาให้ดู ข้าวฟ่างรู้ไหม กระจกมันทำหน้าที่ให้เรามองเห็นตัวเอง แต่ถ้าเรามัวแต่ส่องกระจกแล้วไม่มองผ่านหน้าต่างออกไป เราจะเห็นแต่ตัวเองกับปัญหาของตัวเองเท่านั้น เขาฟางงงเล็กน้อย ยายจึงชี้ไปที่หน้าต่างไม้เก่าๆที่เปิดออกไปเห็นทุ่งนาและต้นไม้เขียวขจี หน้าต่างนี้แหละทำให้เราเห็นโลกภายนอก มองเห็นชีวิตของคนอื่น แต่ต้องจำไว้นะว่าไม่ใช่เปรียบเทียบ แต่เพื่อเข้าใจว่าแต่ละคนมีเส้นทางของตนเอง และเราควรกลับมามองกระจกเพื่อเข้าใจว่าเราคือใครและกำลังจะไปทางไหน เขาฟางนิ่งไปนานก่อนจะยิ้มบางๆ เธอรู้สึกเหมือนได้ปลดภาระบางอย่างออกจากใจ หลังจากกลับกรุงเทพ เขาฟางเริ่มเปลี่ยนมุมมองใหม่ เธอเลิกสนใจว่าใครจะไปถึงไหน แต่หันมาใส่ใจสุขภาพตัวเอง ออกกำลังกายบ้าง ทำอาหารที่มีประโยชน์ และโทรหาพ่อแม่บ่อยขึ้น เธอเริ่มชื่นชมเพื่อนร่วมงานที่ทำได้ดีโดยไม่รู้สึกอิจฉา และยิ้มให้ตนเองในกระจกทุกเช้า ข้อคิดจากเรื่องนี้ ความสุขเริ่มต้นจากการหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น แล้วหันกลับมาให้ความสำคัญกับตนเองในแบบที่เป็น รู้คุณค่าของตนเอง และเห็นคุณค่าของคนรอบข้าง โลกจะสงบเมื่อใจเราสงบลงก่อน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่มีความหมายอย่างแท้จริง การให้ความสำคัญกับตนเอง หมายถึงการยอมรับในสิ่งที่เราคือ และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการทำงาน การเรียนรู้ หรือแม้กระทั่งการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว และกับเพื่อนฝูง เมื่อเราให้ความสำคัญกับตนเองและคนรอบข้าง โดยไม่ต้องมุ่งเป้าไปที่การเปรียบเทียบกับคนอื่น เราจะสามารถหาความสุขจากการใช้ชีวิตในแบบของตนเองได้อย่างแท้จริง ให้เราคิดดูว่าในชีวิตเรามีความสุขที่สุดเมื่อไหร่ มักจะเป็นเวลาที่เราไม่คิดเปรียบเทียบกับใครใช่ไหมคะ แค่ทำในสิ่งที่เรารักและเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นๆ การปล่อยให้ตัวเองเป็นตัวเอง เป็นตัวเองที่ใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้รู้สึกดีในใจ ถือเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ต้องกังวลกับการยึดติดกับการเปรียบเทียบกับคนอื่น การให้ความสำคัญกับตนเองและคนรอบข้าง ก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ในสวนใจของเรา เมื่อเรารดน้ำด้วยความรักและความใส่ใจ มันจะเติบโตและให้ผลลัพธ์ที่สวยงามตามธรรมชาติ ในที่สุดแล้ว เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบชีวิตของเรา และให้ความสำคัญกับการทำดีในแต่ละวัน ความสุขจะเกิดขึ้นจากภายใน และเราจะสามารถดำเนินชีวิตไปข้างหน้าได้ด้วยจิตใจที่สงบ และเต็มไปด้วยความพึงพอใจในตนเอง ในที่สุดแล้ว ความกังวลไม่ควรมีอำนาจเหนือชีวิตของเรา พระพุทธศาสนาสอนให้เราหยุดกังวลและเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ การปล่อยให้ความกังวลเข้ามาครอบงำชีวิตนั้น ไม่ได้ช่วยให้เราแก้ไขปัญหาอะไรได้เลย หากแต่กลับทำให้เรารู้สึกหนักใจ เครียด และสูญเสียพลังงานในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ลองคิดดูว่าเราใช้เวลาไปกับการกังวลมากแค่ไหนในแต่ละวัน หลายครั้งที่เราเผชิญกับสิ่งต่างๆในชีวิต และแทนที่จะโฟกัสที่การแก้ปัญหาหรือการทำสิ่งที่ดีที่สุดในปัจจุบัน กลับใช้เวลาไปกับการวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต หรือการคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต ซึ่งไม่ได้ทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย บางครั้งมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมชีวิตของเราได้ และทำให้เราลืมที่จะมีความสุขในขณะนี้ การอยู่กับปัจจุบันและการฝึกฝนปล่อยวางนั้น เป็นทางออกที่ทำให้เราหยุดกังวลได้จริงๆ เมื่อเราฝึกฝนอย่างตั้งใจ เราจะเห็นว่าความกังวลมันเริ่มลดลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป เราไม่ต้องเป็นทาสของความคิดที่สร้างความเครียดให้กับเราอีกต่อไป สิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆ คือวิธีที่เรารับมือกับความรู้สึกของตนเอง การรู้จักปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็นและการไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เป็นการนำเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้ามาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และในขณะที่เราฝึกฝนตนเองให้เข้าใจในหลักธรรมเหล่านี้ เราจะเริ่มเห็นว่าทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตนั้น ไม่ได้มีความยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะรับมือได้ เราจะเริ่มเห็นทุกสิ่งในมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่เกิดขึ้น หรือแม้แต่การต้องรับมือกับความท้าทาย เราก็จะสามารถอยู่กับมันได้ด้วยจิตใจที่สงบและมีสติ ชีวิตที่ปราศจากความกังวลไม่ใช่แค่ฝันที่ไม่สามารถเป็นจริงได้ แต่มันเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นได้จากการฝึกฝนและการตระหนักรู้ในทุกๆขณะ ไม่ว่าจะเป็นการหายใจเข้าออกอย่างมีสติ การฝึกปล่อยวางความคิด หรือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต เราทุกคนสามารถเลือกที่จะหยุดความกังวลและเริ่มสร้างชีวิตที่มีความสุขและมีความสงบภายในได้ตั้งแต่วันนี้ ชีวิตที่มีความสุขไม่จำเป็นต้องปราศจากปัญหา แต่คือการที่เรามีทัศนคติที่แตกต่างต่อปัญหาที่เกิดขึ้น เรามีความสามารถที่จะปรับตัวและรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ด้วยใจที่มั่นคง เมื่อเราหยุดความกังวลได้ เราจะพบว่าโลกที่เรามองอยู่ไม่ใช่แค่ความเครียดและปัญหาที่รอให้เราแก้ แต่เป็นโลกที่เต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต มาร่วมหยุดความกังวลและใช้ชีวิตที่มีความสุขจริงๆกันเถอะค่ะ เพราะความสุขไม่ได้อยู่ที่การควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คือการปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามธรรมชาติ ปล่อยให้ตนเองมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ และทำให้ชีวิตของเราเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสงบและความสุขภายในใจ